สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรา กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ มาชมอีกหนึ่งตัวเลยสำหรับรองเท้านารีสุริยวงศ์นะครับผมกอใหญ่เป็นกอนะครับผมอันเนี้ยต้นเขาจะใหญ่ได้แค่นี้แหละ นะครับผมแต่ละต้นก็จะมีสี่ห้ายอดเลย แบบสี่ห้ายอดแบบนี้เลยนะครับผมซูมมาดูใกล้ๆเลยนะครับ นะ เนี่ยแบบเนี้ยเป็นต้นอย่างนี้เลย เป็นกอนะครับผม หนึ่งกอได้ประมาณแปดถึงสิบยอดนะครับผมถึงสิบยอดอย่างเงี้ยกอนี้มันก็จะมีหนึ่งยอดสองยอดสามยอดสี่ยอดห้ายอดแล้วครับผมแต่ผมก็จะให้ไปเยอะอยู่นะครับผม แปดถึงสิบยอดนะครับชุดหนึ่งชุดหนึ่งแบบนี้ ชุดหนึ่งก็ได้ปลูกหนึ่งอยู่เหมือนกันแต่ก็ได้ไม้กออยู่เหมือนกันนะครับผมแบบนี้ นะฮะ แบบนี้หกร้อยบาทส่งฟรีสองชุดพันส่งฟรีไปเลยเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มสำหรับรองเท้านารีสุริยวงศ์นะครับผมไม่ใช่งานมาเป็นต้นซิกๆต้นเดียวนะครับผมมาเป็นกอนะฮะเนี่ยถือว่าเป็นกอเราต้องแต่รองเท้านารีสุริยวงศ์เขาจะได้ต้นใหญ่ประมาณนี้นะครับผมใครสนใจรองเท้านารีสุริยวงศ์นะครับผมทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ชุดแบบนี้นะครับผมชุดแบบนี้นะครับ ชุดละหกร้อยบาทรวมส่งนะครับผมเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผมสำหรับรองเท้านารีสุริยวงศ์นะครับผมท่านใดสนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปดนะครับผมเป็นกล้วยไม้ป่าแท้หายากนะครับผม ผมต้องแจ้งก่อนว่าช่วงนี้ไม้ป่าจะหายากเนื่องจาก นายพรานก็เริ่มล้มหายตายจากกันแล้วเนาะรุ่นเก่าๆกันอันนี้ก็บอกตรงๆแต่ละประเทศของพม่าลาวบ้างของไทยบ้างนะครับผมแล้วก็ อ่าช่วงนี้เทศกาลเนี่ยมันจะเป็นการเก็บเกี่ยวบางจังหวัดก็ตัดอ้อยบางที่ก็หักข้าวโพดนะฮะบางที่ก็ทำเกษตรกรรมอย่างอื่นนะครับผมก็เลยไม่ค่อยมีคนขึ้นไม้ให้แล้วราคาของกล้วยไม้ก็เลยดีดตัวขึ้นรวมถึงการขนส่งเดี๋ยวนี้มันไม่มันไม่ได้สะดวกสบายเหมือนแต่ก่อนแล้วมันมีด่านขึ้นมา การเรียกเก็บด่านหลายๆด่านเพิ่มขึ้นอันนี้ผมต้องแจ้งให้ทราบก่อนนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะรองเท้านารีต่างๆนะครับผมกล้วยไม้ป่าชนิดต่างๆเรามีจัดจำหน่ายตลอดนะครับผมเรามีจัดจำหน่ายตลอดนะ สนใจนะครับผมรองเท้านารีสุริยวงศ์นะครับผมแบบนี้ชุดละหกร้อยบาทรวมส่ง สองชุดพันส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มหนึ่งชุดได้กี่ยอดอันนี้ก็หนึ่งกอแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด เก้า สิบ เนี่ยคือผมให้เยอะประมาณสิบห้ายอดด้วยซ้ำไปนะครับผมนะใครสนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด รองเท้านารีสุริยวงศ์หนึ่งชุดหกร้อยส่งฟรีพิเศษสองชุด หนึ่งพัน ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ